พิ่มการบูมเด็กเซียนครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอยู่บูมเด็กเซียนครับ
แล้วอยู่ที่
อุดรครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นู่น
มีซันโวครับ
แล้ว
ซันเดย์ครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ครับ สูง160กว่าครับ
น้ำหนักปล่อยมากี่กิโลครับ
มาประมาณ48ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับนี่
มวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับสายฟ้าเคยเจอเขาป่ะ
ครับ ไม่ครับ
เอาเป็นไฟต์แรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาไหม
ครับ ยังเลยครับ
เขาว่าเรามาแทนด้วย ใช่ป่ะ
ครับ
เรารู้ตัวกี่วันเนี่ยที่มาแทนรายการนี้
5 วันครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนยังไง
ก็ดูบนเวทีเลยครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยๆตามสไตล์เนาะดูอาวุธเขาด้วย
ครับ ครับ ครับผม
ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ15ครับ
ต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณ100แล้วครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราคืนนี้หน่อย
วันนี้ช่วยเชียร์ผมด้วยครับเพชรแมงป่องครับ
เป็นครับ
ผมครับ